น้องกับหนุ่มซื่อๆ
เว้ย กะ
มันมาอย่างก่อ
ทั้งหัวใจไม่มันของอายก็อยากมาทวงคำมั่นสัญญา ที่ลำดวนเคยให้ไว้กับอายอยู่หัวดอน ตอนที่ไปเอาฟืนจำได้บ่ เจ้าของจำได้บ่
เอาคันว่าไอ้จำได้ไอ้ว่ามากก็ได้
ก็จำได้ตัวเนาะไผสิลืมเป็นเนาะ ถ้าหากว่า
ลำดวนจำได้อยู่
ไอ้เสียบุญมีนี่เป็นพ่อห้างยามใดจังมาเว้ากับลำดวนเด้อว่าซั่น ลำดวนอาจสิพิจารณาเพิ่นว่า ก็เป็นตะพิษอยู่เด้เนาะเป็นตะพิษอยู่เนาะพิษให้มันแล้วรถเนาะ
หมายก็
มันสิแกล้งก่อนเนาะ
หมายก็ว่าสิมาทวงสัญญาที่ไอ้
มาทวงสัญญากันเนาะ
ว่า คือว่าจากสันเนาะบาดนี้ อันแม่นปากันอีหลีบ่ล่ะ
อุ้ยปลาคักแล้วปลาคักแล้วบ่อยากได้ยินฮอดชื่อมันเดี๋ยวนี้เว้าพูดอยากเรื่องปลานั่นน่ะ
บ่แม่นเอาลำดวนไปแล้วปฏิว่าโอ้จังใดก็อยู่นำกันซะเนาะน้องเนาะปฏิว่าเด้
บ่ละบ่ละ ลานะเอ้ยพี่บ่ตัดใจแน่บ่หมายแวะเข้ามาสู่ น้องพอใจ พี่สิสู้ตัดปัญหารอบด้านทางบ้านแม่ กะยอ แม่นั้นหรือเป็นผู้พร้อมบอกให้พี่มาหาจังอยากทวงสัญญาแต่อยู่นาหรือลืมแล้ว
แม่นอีหลีบ่เนาะบ่แม่นมาอ้างแม่ซื่อๆบ่
จำได้อยู่บ่ ฮะ
จำได้จำได้ลำดวนจำได้
สิ้นแนวใดใจพี่เสียงจังมาแผ่วแผ่เป็นให้น้องโอ้ ซอย
โอ้ยใจอ่อนซะเนาะบาดนี้
ลานะเอ้ย ถ้าลำดวนลงลอยบ่ตีบ่าวพอห่างแม่นใจมั่งกะเราคืน การเจ็บป่วยก็ต้องฟื้นมียาใส่มาโหสถ ว่าจ๋าชายบอกเคยคด หลอกผู้ใด ให้คอยเกิด ย่านลายดี ย่านแต่เธอสิบ่อดสาแง่นไปกินขิงตังคา ไปกินบ้าง
จะเป็นบอกเป็น
คนบ่มีครูกับมีอยู่เด้อ
ลาละเอ้ยอย่าอิจฉากันว่า
มาหลายคนอยู่เด้ทั้งคนก็หลายอยู่
ขันยอมไปเรียนแม่ยาพี่ก็เว้าบ่ได้โอ้
ซื่อๆก็ได้ก็
ตามใจ เจ้า แม่นาผู้งาม
ผู้นั้น
เอ้ยน้อแฟน
โอ้ยอยากอายดิ
โอ้
เห็นว่าเป็นสาวแก่ก็อยากอายอยู่เด้อ
โอ้ โอ้ยน้อโอ้ ย คนงามนี่นา ว่าจังใด เป็นตาได้ติดต่อบ่
คันว่าจังซั่นมันก็ค่าคำเว้าล่ะเนาะ อันลำดวนก็ได้เว้าไว้อีหลีนั่นล่ะแต่ว่าคันไอ้ปลาจริงค่ะลำดวนก็บ่ว่าก็สิว่าสิให้ไปเลี้ยงไปเกลือแม่ย่า เป็นจังไดลูกสาวอยู่ดีมีแฮงดี
โอ้ย คือคนหลายแต่เนาะเฮือนหลังนี้เนาะ
ไผมาอีกเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ย ว่าสิลอยมาจีบสาวลำดวนผู้เดียวบัดเต็มสาบลาบอยู่บัดนี้
จังหน่อยแน่กูแห้งจอบตั้งแต่เมื่อคืนนี่
เออ เอ้าเสียง
เอ้า
มาอย่างนี้
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ็ด
ไปจังไดมาจังได
มีลูกมีเมียหรอมาอย่างมาอย่างเสียงมาอย่างถามกันกันน่ะ
โอ้ ยมาเล่นน้ำสาวลำดวนนี่ล่ะ
ว้าย
สาวลำดวนนี่
อาจารย์ก็มาเรียนน้ำสาวลำดวน
สาว
ไปนัดกันมา
ไก่ตัวกันคักแถวบัดนี้
ลำดวน สาวลำดวน
ไปนัดกันมาไป
ผู้สาวข่อยเด้อสาวลำดวน
ห้วย
เอ้า จานปะโป้โวมาอย่างอีก
เอา พิมพ์ผ้าไล่ขานี้เดี๋ยวก็มาหาเอาไม่ตัว
วิ่งเป็นจะได้พิมพ์ผ้าจากไรหนี
มันอยู่ในใจไป
จักเดียว <laughs> อยู่ในใจข่อยเพิ่นว่าเอาจังซี่เอาจังซี่
นี่บ่เนาะเพิ่นว่าผู้สาวแก่ร้อยผู้จีบบ่มีผู้เอาจริงนี่เนาะ
ฟัง ในเมื่อว่าผู้บ่าวสามคนเนี่ย ต่างก็หมายใจมาที่ สาวลำดวนคนเดียว เพราะฉะนั้นยับเข้ามา ยับเข้ามา
เอาต้องว่ามาดู
มาฟังใกล้ๆอย่าไปใส่ห้วยยับมาพี่
โอ้ ก็ญาติว่าสิปรึกษากันเนาะ
มาฟัง บ่ละปรึกษาทั้งสี่คนนี่ละยับมาแน่สู
มันบ่อยากฟัง
มาใกล้มาใกล้กันแน่เนาะ
นี่ สาวลำดวนนี่แล้วต้อง
โอ้ยจะบาย ลำดวนดูหลาย
เออ
เว้ากับเว้าซื่อๆในมือนั่นไป
เว้าเต็มมือเอาเว้าเต็มปากมืออยู่ซื่อ
แสดงว่าสูอิสากูได้นี่เนาะเอาจังซี่ สมมุติว่านะสาวลำดวนนี่ สมมุติว่าสาวลำดวนเป็นมักย่อมสมสมเนาะมักย่อมสมสมวันขอ เพิ่นสิตัดสินใจเจ้าจำอีหยัง สมมุติว่า อาจารย์ เจ้าเป็นสมปะน้อยเด้อ
นี่
เจ้าเป็นเปรียบเป็นสมปะน้อย
โอ้ยคุยสมปอน้อยแล้วก่อนโม
เว้ย เฮ็ด
ว่ามา
เจ้านั่นต้องได้ เป็นสมปะน้อยเจ้าเป็นปลาแดกเด้อ
เออเป็นปลาแดกก็ได้เฮ้าเป็นปลาแดกแล้วโอ้ยมันก็สิคุย
ปลาแดกม่วง
สมัยนี้เขาเจ้าว่าจำดอกว่าแดงเขาจำสมปอน้อย
ปลาแดกตัว
แต่ว่าก็จะเป็นเกลือได้บาทนี่ ท่านเดือน
สงสัยเปรียบเทียบเข้าข้างเจ้าของเนาะ
อ๋อใครสิพวกเขาขางเจ้าของเนาะสู
โอ้ยบักโยมผู้ใดสิไปจำกันแก้วปะหน่อยดอกเนาะ
บอกเอาสรุปแล้วอยู่นี่บอก อันตัดสินใจจำหนังเธอว่าให้ฟังชัดๆเนี่ย
โอ้ยจะเฝ้าตัดสินใจหลายคิดจักหน่อยนะมันเนาะ
ว่าจี
ถ้าเพิ่นอยากจ้ำปลาแดกที่จังเดี๋ยวนี้
เปิดโอกาสให้ผู้สาวบอกแน่เนาะ
ส่วนมากบักยมเพิ่นก็จ้ำกับเกลือตัวมันส้มเนาะ
นาน
โอ้ย
สุดได้ยินคักไปบัดนี้
ลำดวนบ่เคยกินอันบักย่อมกับสมปลาน้อยจักเทื่อที
บ่เหลวบักยมมันก็ส้มแล้วเนาะส้มบ่น้อยก็ส้ม
โอ้ย โอ้เป็นตะเงินให้เนาะ บางยมสิไปคุยสมปะน้อยจะได้เนาะเนาะแม่เนาะมันก็มาสิไปเข้ากันเนาะ
ได้บ่
โอ้ยผสมกับตั้งใจมาเลย
อันนี้เอาตรงๆเลยบ่ได้เกี่ยวว่าให้เลือกนี่นี่
นั่นแล้ว สรุปแล้วว่า ลำดวนน่ะตัดสินใจเอาอายมันบ่ลา
เอาลำดวนก็สิลองไปเบิ่งนั่นล่ะไปถามแม่อ้ายเบิ่ง ว่าเราได้ว่าจริงบ่
ว่าจริงเสื้ออายรถอายบ่ได้ตัวได้ต้มสาบานให้ก็ได้
แล้วก็เมียอ้ายน่ะไปจริงบ่ปาจริงบ่ซั่นน่ะ
เดี๋ยว
เสียใจละจานเฮามื้อนี้
ยังว่าไปว่า
คันเป็นจังซี่ป้าเฮาเมื่อดีกว่า
เขาอยู่นี่ไปพบสู่เขาดอกเขา
พูดไปหาเอาอยู่หน้าเวทีก็ได้เฮา
เขาบ่คุยดอกส่งปลาน้อย
โอ้ย
คือดอก
วาสนาบ่ทันถึงกันซื่อๆดอกอ้าย
ไป
ลำดวน
ผู้ให้
ในเมื่อลำดวนอายเว้าจังใดลำดวนก็บ่เชื่อ อายสาบานให้ก็ได้เด้อ สำหรับลำดวนอายสาบานให้ก็ได้เด้อ
เอาขนาดนั้นเลยติอ้าย
เอาขนาดนั้นแล้วเนาะคนเขาเอิ้นจังเอิ้นว่าคนจริงใจแม่นบ่อีแม่
เอาบ่สาบานลำดวนก็บ่ว่าดอก
ขอสาบานต่อน้องทุกสิ่งอย่างบ่ลำเอียงเบาพี่เสียงร่วงนางให้บาปนำน้องกันเกี่ยว มีรักเดียวจริงแท้บ่หมายแวเข้าในป่า รับเอาหอดฟ้าพา
โอ้ยแต่ฝนตกนี่อย่าว่าโถ
บ่อยู่ไกลสูเด้อสูเว้าเนี่ย
ไอ้เจ้าพูดจังซั่นไปพามาจังนี้บ่ได้
เดี๋ยวลงมานี่เด้อ
สูสองคนนั่นแหละ
รับเอาหอดฟ้าพาทั้งหากินอีกพร้อมก็ยอมได้โก โซแนว ต่อจากนี้ใจของพี่คงบ่แป้วไฟกับยาปองร้องกัน
เออจัง
ใจของไผ่ของมันคู่สู่คน ให้ทนการ ไผ่หลอกกันให้ขางอแขนจ้อง อย่าหลอกกันเด้อ
โอ้ยลำดวนบ่เคยบอกหลอกผู้ใดจักเทื่อดอก
กันหลอกกันขางอแขนจ้องเด้อเคยเห็นบ่ขางอแขนจ้อง
เป็นจังไดบอกแม่
ไผ่หลอกกันให้ขางอแขนจ้องที่โทษกินมือขาดโอ้กูเศร้าเห็นดอกยามันเป็นอีหลี
เย็ดคือค่ะ
แต่ว่ารับของดีเดี๋ยวเป็นอีหลีเด้อ
ไผ่หลอกกันให้ขางอแขนจ้องขี้โทษกินมือขาดเกิดชาตินี้ชาติหน้าให้เป็นบ้าปวงลับมือ ลาดาเอ้ย ทุกสิ่งอย่างเพียว รับขอจับมือ
เอาล่ะ
เป็นจังได มันบ่บินดอกแท้ ชื่นหน่อยๆนึงดอก
เอาอะไรอยากไอ้น้องไอ้นุ่มคนนี้
เป็นจังได ยาสุขพิมพาเมียเก่าปะนอไปแล้ว ต่อจากนี้ขอให้นางเด้อเป็นแก้วในกลางใจของอายโอ้ พี่ แฟนที่รักแสนดี มุนที่มีพี่สิยกให้เจ้าโอ้ ลำดวนน้องเอ้ย แม่นาผู้เดียวโอ้ยน้อนางโอ้ โอ้ โอ้ยโอ้โอ้ โอ้ย คนงามเออ
มื้ออื่นเป็นวันจันทร์แม่นว่า
มันจ้า
วันจันทร์ไปมื้ออื่นนี่ล่ะจ้ะ
ไปอย่าง
เอาไปตี
เสียงมาแต่ทางไหนเนาะบ่า
เสียงมาแต่ไทยนี่ว่าหัน มาบอกไปตัวเด้อ
เอาล่ะเอาล่ะสั่น
บัดที่นี้เดี๋ยวก่อนสิไป เอาประวัติผู้ไทยให้ฟังจักก่อนซะก่อนเนาะ เนาะแม่เนาะ อย่าเมื่อปากันเพราะท่านได้เศร้าเด้ <laughs> อยากรับให้ฟังหลายๆก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อผมสินชัยเพชรพลทองอยู่ในเพจของครูน้อย แฟมิลี่นะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ ครับผม
ละโอมมหาลารวยผู้ข้าเสกเด้อ
โอ้ย เกิดหนักมึงอ่ะ
มึงจะไปใส่มึงก็ไปไกลๆตีนเด้อ
มาฟังหน้าฟังหลังนี่
บ่ทันได้ฮอดรอบของมึง
แต่ก็ว่ามันฮอดแล้วเสียงแค้นมากกว่า น้ำล้วนแล้ว
เอากูมาสั่งเด็กน้อยซุ่มนี่สวดรวดเท่าไหร่เนาะ สวดรวดสวดรวดได้ไผสูอีก
ในหัวหน้า
ประวัติเดิมขอเติมแต้มแถมสำนวนให้ทวนอ่าน จะคอยสัวเอาวสานเวลาการผ่านพ้นเฮาลงส้นอย่าว่าดาว โอ้ โอ้ ทางอำเภอคำม่วง ทางอำเภอเขาวงผู้ไทยมาตั้งเขา มาจากเขาเล้าเวียงจำคุณแม่เอ๋ยเป็นเสื้อสายวงวานแค่ขาวดอกเหล้าสอง
ข้ามฝั่งของหนีบ้านเฮือนซานใหญ่มองอยู่ มาเป็นหมวดเป็นหมู่หอบลานเล่นลูกเต้าได้มาเข้าสู่สยามได้ยาย ผู้ไทยข่าว อพยพข้ามน้ำหามองอยู่อาศัย ข้ามโขงมาถึงเมืองไทย โอ้ย ไก่เอาผู้พันน้อย มาทางดอยขุดค้นทางพ้นตั้งฐานถิ่น มาสั่งอยู่ทำกินขุดหัวพ้นคนใหม่ทำสวนไร่ดอกไห้ นา ปัจจุบันเมืองคำม่วง ได้เจริญก้าวหน้าหรือซาเดือปรากฏ สาวผู้ไทยก็งามงดอ่อนหวานทั้งคำวาว แม่นนมสาวหรือคนเฒ่าจัญญาดีมีคุณค่า งานผ้าไหมแพรว่าสาวผู้ไทยเดือก่อตั้ง อ้อยดังกอง ทั่วสยามโอ้ โอ้ เมืองคำม่วงมีคนดังอีกซ้ำหมอลำมวนนอดังไก่ ท่านด็อกเตอร์ เวลพงษ์วงศิลป์ ศิลปินผู้ไทยสร้างสื่อเสียงให้เมืองบาน ขอเชิญชวนชาวบ้านประชาชนทุกท้องถิ่น ไปเที่ยวเมืองศิลปิน วีระพงษ์สิหับตอนเชิญไปท่อนเที่ยวสถาน อยากเห็นสาวผู้ไทย ขอเชิญชวนทุกท่านไปคำม่วงเมืองแพร่ไม้ ไปชมสาวผู้ไทยมัดมีงามสีคำยอม หลานเช่าขอมผู้เขียนคนนาคือจนคนบาลโอ้ โอ้ ปา
เฮ็ดปากที่นี่นะหลวงพี่
จานดวงอ้อชอมาลาจับปากกามาแต่งแต้มโอ้โอ้ โอ้ โอ้ สำนวนแยมโอ้ ยุค สมัยใสงามงาม โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ละนา ละนา
เสียงดีพี่น้องแต่ว่า
สวดสวด
สิเอียงปากจักหน่อย
ห่วย มันซ้อมกูคักปานนั่นตัวซุปบูนี่แม่โอ้ มันก็จือคักจือแน่ให้สังเกตเบิ่งเด้อสังเกตเบิ่งปากเวลาพอลำอ่ะ ให้เฮ็ดปากคือพอก็ได้เด้อว่าซั่น
โอ้ย
อ่ะบัดนี้นะครับเวลา บัดที่นี่นะครับเนาะ ทางทีมงาน อีสานภูไทขวัญใจเพชรโพนทอง ก็สิได้ยุติทางด้านลำเรื่องต่อก่อนไว้ แล้วก็สิได้ลำลองลำล่าสะก่อน จักธุลกร แล้วก็จังสี เต้ย นะครับ ฮะไปทางไหนกว่า แจ้งไว้เนาะ โอ้ยปีหน้ากับมาหนึ่งตัวถ่าอยู่เด้ออย่าตัวกันเด้อ
บ่ค่ะ
เต็มใจ เต็มใจเดี๋ยว
ขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะขอบคุณล่วงหน้า
เดี๋ยวขอแจ้งข่าวดีสักก่อนลืมเบ้าตัวละ ฝากนะเด้อพี่น้องฤดูกาลนาทีมงานอีสานภูไทขวัญใจเพชรโพนทอง ลำสี่เรืองนะครับ ลำสี่เรืองบ่แม่นลำมือเดียวกันเด้ อย่าเข้าใจผิด ฤดูกาลนาลำได้สี่เรื่อง หนึ่งสะใภ้น้ำหมาแม่ยาน้ำแมว สองหูดสามเป่า สาม เมียน้อยปากไว้เมียใหญ่ปากคือบักคับอินนาแลนั่นไหม อยากฟังอยู่ ปีหน้าเด้อสิมาลำสู่ฟังบักคับอินนาแลเจอกัน เรื่องสุดท้ายเรื่องที่สี่ก็คือลูกนอกคอกสีมีสี่เรื่องให้เลือกครับผม อ่ะ มาหมอแค้น
ปีนี้ฟังล่ำล่ากันกลับไปหนึ่งเขาสักวันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ปีหน้าจังปังจังจ้างมาฟังใหม่
ว่าอีก